อะไรจะแอบกินใช่ไหม แต่จุดหมายปลายทางของใจ
อะไร
อะไร
ไม่อยากขอโทษ
พี่แนน เพราะอะไร
ไม่แบบว่า
ว่าอะไร
<coughs> ขอโทษวีที่แล้วไง
ขอโทษอะไร
ขอโทษ
ขอโทษทำไม
หึ
มันดีค่ะขอโทษอะไร
สวัสดีครับ
ขอโทษทำไม
หึ
ขอโทษทำไม
ก็แบบว่า
ว่า
ที่แบบไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วไงต่อ
ใช่อยากขอโทษ
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ก็แบบเออ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วก็ ส่วนเพลงก็ยากด้วยใช่ป่ะแล้วแบบ
อืม
เหมือนแบบ เหมือนว่ากลัวกลัวใจตัวเองด้วยไม่คือแบบ
อะไรอะไร
ไม่ใช่คือแบบว่า
ว่า ว่าไม่มีสมาธิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
การซ้อม
คือเขาคือเราอยู่ด้วยกันมาบ่อยใช่ป่ะตั้งแต่แบบ เขาอยู่กับแนนแล้วเขาเรียกแบบ
แล้วแบบอะไร
มันก็แบบเขาเรียกอะไร
ตายคือใจไม่ได้ทำพังนะอืมต่อ
มันก็แบบเออเริ่มแบบคิดอะไรอย่างเงี้ย
คิดอะไร
เอ้า
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็เลยแบบว่า ลองลองอันนี้ดูอาทิตย์ที่แล้ว
แล้วไงต่อ
<coughs> กลัวแบบ เรามาล่าฝันใช่ไหมก็เลยแบบ
ใช่ใช่
ก็แบบ ยังไม่อยากอะไรตอนนี้เขาเรียกอะไรมันมาล่าฝันก็เลยแบบ ยังไม่อยาก
อะไร
กลัวใจตัวเองไอ้นี่ไอ้นี่ก็เลยแบบ
อะไร
อาทิตย์แล้วก็เลยพยายามห่างแนนนิดนึงอะไรเงี้ยกลัวแบบ กลัวเขาเรียกว่าอะไรกลัว กลัวเขาเรียกว่าอะไร
ไปอาบน้ำนอน
ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร
ไปอาบน้ำนอน
กลัวหลงเดี๋ยวกลัวหลงรักแนนไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่ก็แบบเออนั่นแหละ ตอนนี้รู้แล้วว่าแบบว่าโอเค แล้วก็สู้ด้วยกันเข้าใจป่ะคุยก่อน
ไปอาบน้ำนอน
<coughs> วันนี้ก่อน ตีกันก่อนตีกันก่อน
ดีแล้ว
ตีแล้วนะ
เออ
ขอโทษที่แล้ว
เออ
แบบว่า ขอโทษนะ
ไปอาบน้ำเร็วๆจะได้รีบนอน
แล้วขอหนึ่งนาที
อะไร
ขอโทษที่แล้วแบบว่า คือก็กลัวแบบ บทบทเรียนก่อนพี่ว่า
ได้
ไม่ก็อยากบอกว่า <coughs> ก็รู้สึกดีๆกับแนนมากแล้วก็แบบ รู้สึกดีมากก็เลยแบบมันรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่มันรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอะไร
อะไรมองทำไมต้องมองผ่านหัวไปด้วย ฮะเปล่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่อ่ะต่อ
อาทิตย์ที่เราก็เลยแบบลองลองลองชั่งใจตัวเองดูอะไรเงี้ยลองพยายามห่างดูอะไรเงี้ยแต่มันแบบมันก็มีประโยชน์อะมันรู้สึกดีอะไรเงี้ยเออ ก็สู้ๆไปด้วยกัน
มันดี
ดีแล้วนะโอเคนะ
ไปอาบน้ำ
โอเค
ตาจะปิดอะ
สวัสดีครับ
นอนดี รีบนอนด้วย
รีบนอนไม่พี่จะตาปิดแล้วง่วงมาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอุ้ย
ไม่ขึ้นไง
อุ้ย
อีกอะ เอาแล้วไง
ได้รูม
เป็นอะไรเนี่ย
เหมือนในนี้เลยอ่ะ
มาถึงนี้ด้วย
สาวเขต
เอาแล้วไง
ไม่หายใจไม่ออกอ่ะ
เอาไง
นอนฝันดีครับ
อาย inner แรงตลอดอะคนเนี้ย
รีบอาบน้ำ
บ๊ายบาย
ไปอาบน้ำนอนได้แล้ว
รีบอาบน้ำนะ
ฉันไปดิ
อะไรไม่เอาเต็มห้อง
รีบอาบน้ำรีบอาบน้ำ
บ๊ายบาย
บายครับ
เธอไปอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวเธอ
นะรีบอาบน้ำนะ
อืม
สัญญาให้ครูใหญ่ว่าครูใหญ่บอกฉันว่าวันนี้น่ะต้องอาบอาบกลับบ้านแล้วก็รีบนอนครูใหญ่บอกฉันต้องวางไว้เลยก่อนนะ
ว้าย
เร็ว
ไปอาบน้ำ
โอเค